ปดเดือนนะครับ โดย ใช้แหนแดงและอะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
จากสวนไหน
นี่ก็เป็นสวนตะเป็ดบ้านแก่งนะครับสวนของท่านดรกรสุขเกษม ครับ
สนใจรูปแบบแล้วก็ สนใจ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ติดต่อได้
ครับท่านผู้ชมหรือเกษตรกรท่านใดสนใจ อยาก ได้ อะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ใช้ไป ดูแลในสวนต้นไม้ในสวนของท่าน ติดต่อได้ครับ เบอร์ผมช่างเชิด มูลนิธิดรกรสุขเกษม เก้าห้าแปดเจ็ดห้า หกสี่แปดแปด หรือ ท่านดรกรศูนย์แปดหก สามสองแปดศูนย์เก้าหนึ่งสี่ท่านดรกรสุขเกษม